กูจะมาหากินไก่
แม่ก็ห่วงนะ ห่วง
สวิตเซอร์แลนด์เยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษ นอร์เวย์สวีเดนเบลเยียม อืมนี่ละประมาณนี้ เก้าประเทศ ต่างพานักดนตรีได้ไปเปิดหูเปิดตาครับ
เขา
ลำพังเสกเจ้า หาเงินซื้อบัตรไปเที่ยวอ่ะ เอาเงินเพลงอื่นดีกว่า
คือจริงๆอ่ะ บ้านเรา ก็คือ
บ่ต่างเดือนนึงหรอกครับ
แต่
ยี่สิบกว่ามื้อ
ไม่ไม่
ฝรั่งเจ้าบ่ได้ม่วนคือเฮาบ่ได้ม่วนเสาร์อาทิตย์เด้ไอ้บ่ได้ม่วนจันทร์อังคารศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ที่โอนไปแล้วอ่ะ
บ้านเฮาบ่สนแม่งอ่ะ
ทำไม ไม่มี
มื้อใดก็ตามกูสิม่วน ฝรั่งเขาสิมีมื้อทำงานมื้อครอบครัว
เอาอยู่ก็ได้
อืม มื้อเที่ยวสิมีแค่
ค่อยว่ากัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ มันก็ได้เที่ยวพร้อมครับมันไปร้องเพลงกูมื้อ
บางที
เทศลาวกูไปกูลืมแล้ว สำบ้านกูละประเทศลาว ไปทุกลืมละ
หัวหัว
แซ่บแซ่บ งานทะละบุคุณหนู ติ๊กต็อกกดหลาย ว่าทุกที่บ่ได้
นี่แม่ก็ส่งมา
ว่าเรื่องหีเรื่องแต่เรื่องอย่างบ่ได้เลย
แม่ส่งบิลมาที่ละรอบอะ ส่งบิลมาที่ละรอบ
เอ ไอ มันสิจับ
โอนวันเดียวอะค่ะวันเดียว
แล้วมันก็สิบิน
แม่เข้าใจได้แม่เข้าใจได้ แค่นี้ กูแบบแล้วพลังงาน
เชียงใหญ่ ไม่น่าได้ไปมันเป็นนักร้องร็อก
ของการ
ผมมันเป็น
เราต้องไป
นิยามแนวเพลงเจ้าของยังบ่ออกอยู่ตอนนี้เจ้ากูเป็นแม่มันอย่าง ลูกทุ่งป่ะอืมลูกทุ่งกับแมน
ถ้าสมมติมี
ว่ามันลูกทุ่งดอก อ่ะ
ก็ซื้ออยู่
ใช่เพลงว่า แนวเพลงภาษาต่างต่างจังหวัดดีกว่า เขาว่าลูกทุ่งกูก็ได้บ่ได้ร้องลูกทุ่ง สตริงกับบ่แมน ร็อกกับบ่แมน เพลงป๊อปกับบ่แมน อืม เพราะฉะนั้นกูเป็น เป็นนักร้อง
ที่พี่เจอก็ต้อง
นักร้องภาษาถิ่น คันทรีอืม เออเป็นนักร้องคันทรีอ่ะ คือมันเป็นเพื่อชีวิตเด้ ใส่ภาษาถิ่น ลูกๆไปเรียนครับ เขาก็มีชีวิตของเขา
พี่คิดว่าต้องต้องแบ่งให้ เรื่อง เที่ยว ทำเรื่อง
ผมมีหน้าที่ประคองหลัง
ต้องแยก
เฝ้าระวังหลังให้ลูกเฉยๆ คือเหลือแล้วแต่เขาจะไปใช้ชีวิตเขาเรื่องของเขา
ก็ต้องเตรียม
เรียนไม่เรียนเรียนดีเรียนไม่ดี
พี่เป่าอะไปใช่ไหม
เล่นกีฬาไม่เล่นกีฬาเรื่องของเขา
น้องว่าจะกลับ
มีแฟนมีลูกก็เรื่องของเขา ผมผลิตมาแล้ว ผมก็ต้องยอมรับในผลผลิตของตัวเองไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง
นะ
ส่วนลูกๆลูกบุญธรรมไม่ต้องห่วง ผมแค่ support ไม่ไปยุ่งเรื่องราวชีวิตอะไรดี ปล่อยเขาทำไป อะไรไม่ดีตักเตือน แต่ตักเตือนในความเป็นพ่อคือ อย่าล่วงเกินชีวิตเขา เขาอยากเห็นอย่างไรเขาเฮ็ด เจ้าของมันเป็นเจ้าชีวิตเขา ไม่ถูกใจเราแต่ถูกใจเขา
ลองลองลองแมท
และไม่ได้ผิดกฎหมายก็ปล่อยเขาทำ แต่ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องเตือนต้องปราบปราม ลูกตัวเอง แค่นั้นเอง ไม่ยุ่งยากอะไร ฟักปากของเอฟเฟกต์เห็นมัน ใช้ครีมแม่เบลครับ อืม เอ็ม วี ปล่อยเดือนนี้แหละ เร็วๆนี้แหละ เอ็ม วี ที่ขุยอันเล่นกับจิน หากองยี่สิบห้าโต <laughs> กินไปยี่สิบห้าโตกิน ผันไปเรียนครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีงานติดต่อเข้ามาหานะ พันเรื่อยๆนะครับ งาน รีวิวงานไลฟ์ แต่เราก็ควบคุม งานให้ลูกนั่นแหละกลัว ลูกมันยังไม่ได้เก่งในโลกโซเชียลกลัวมีคำพูดหลุดอะไรออกไปกลายเป็นดราม่า จากที่ทุกข์อยู่แล้วทุกข์กว่าเดิมอีก ก็เลยยังไม่ปล่อยให้ พ่อค้าแม่ค้าอื่นที่เขาอยากจะได้ พันไป ไลฟ์สดขายของให้ปล่อยพันไปนะครับที่ยังไม่ปล่อยไปไม่ได้กักลูกตัวเองนะครับ เกิดลูกไป ทำอะไรแล้วไปเจอพวก แม่ค้าที่ขายดราม่า ไปถามลูกผมในเรื่องเก่าๆมันให้เพื่อเจ้าของจะได้ขายของ ถ้าสงสาร ซื้อของเถอะค่ะอันนี้เอาเผื่อนะเอาเผื่อเอาเผื่อเอาดักไว้เอาดักไว้ ถ้าสงสาร น้องพันธุ์ซื้อของหน่อยค่ะเพราะของทุกอันจะมอบให้น้องพันธุ์เลยหนึ่งบาท มึงก็ให้เขาลดแล้วเขามึงเอ็นดูเขาปะนะมึงสิไป มีขอต่อรองให้หยัง ก็เลยมาให้ลูกไปครับ กองงานเอาคุณมือ เพราะ พันน่ะเขามีมูลนิธิ พี่กันจอมพลังนะครับดูแลเรื่องค่าเล่าค่าเรียนอยู่ ค่าอยู่ค่ากินก็ เดี๋ยวผมก็จะป้อนงานให้ลูก เบิ่งแหน่จักลายแล้ว มีกระแสโซเชียลบอกว่าสิเป็นด้านบวกด้านลบ เป็นไล่ขายของ เละ ผู้รวยเป็นเจ้าของแบรนด์ ผู้ซวยเป็นคนต้นเรื่อง เป็นตาบาปที่โตไปตลอดชีวิตไปทีนึง จะไปหาว่าเขาก็ไม่ได้ไปถึงว่าดังได้ก็ดับได้เอ้าเขาไม่ได้อยากดังเนาะ สูจับหยัดความดังให้เขาเอง แต่ขนาดผมนี่รูดเล่คนอยู่แต่ว่ากับ มีหลายเทื่อได้ที่พลาดท่า กินแหลก คีย์บอกยี่แล้วถ้าคืนเม็ดกระท่อน อืม อืมนี่ กระท้อนนะถ้าจะให้หวานค่อยๆทุบรับทานหวานขึ้นมาได้ถ้าคุณรักฉันมันมาเอาใจอีกเมื่อไรจะได้เจาะไข่แดงขยับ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  เข้ามาสิ นั่งกินหมักต้องซื้อคนเบิ่งหาพันอ่ะ แล้วจะเอาอย่างมาบ่ปังเนาะ กูคายในนะกูไม่ได้อื่นนะ มันเป็นดราม่า นักร้องเหมือนจะดังไลฟ์สดโชว์แฟนคลับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกินเม็ดหมักตอง นี่คือว่าเออ สังคมดราม่า กันไว้ดีกว่าแก้ เด็กเห็นตาม ต่างอ้อนแม่ เข้าตลาดซื้อหมักตองมากลืนใน โอ้ กู นี่ อืมพาดหัวข่าว <laughs> มักอยู่ก็อยู่บ้านกับเมียมันน่ะเนาะ อืม ชอบกินกระท้อน กระท้อนทำให้ขี้ง่ายแล้วก็ขี้ไม่เหม็นครับ
ทำอะไรก็คือ แม่ก็แม่ก็คิดว่า
เหมือนเป็นยาขับลำไส้สำหรับผมนะแทนที่จะไปกินพวก ดีทงดีท็อก
แค่นี้ ไม่ได้
ดีท็อกมันก็ดีแหละ แต่อะไรที่มันมากไปมันมันไม่ดีหรอก อืม original เนี่ย มันสิกินเข้าไปมันก็สิมีไฟเบอร์ มีแนวเฮ็ดให้ขี้ เออ แล้วก็บ่มีผลข้างเคียงกับร่างกายบ่ได้กระทบกับลำไส้ อ้าว ซุมขายดีท็อกสิบ่ด่ากูบ่ ด่ารถ ช่องทางไปช่องทางมันเอากูขายมักต้องเนาะ มาพี่น้องมา ไหนๆกันไหนๆแล้วมา มักต้องโลละสี่สิบ <laughs> ต้องค้นการโครงการหลวงครับผมย่างกายยวน เช่นท่านผมก็เลยซื้อ ชาวบ้านเพิ่นปลูกมาขาย โอ้ย เปิดเฮือนกูมีแมงวันตัวเดียวนี่แหละ ป้ามักเปิดเฮือนแหละกัน บ่สมครับ อือหือ หวานเจี๊ยบ บางยามเก็บเห็ดแห้งเห็ดกำลังออกหลายเลยครับตอนนี้ นาสิลากยาวไปจนพุละ เดือน สิงหาพุละ ครับถูกต้อง ไอ้สดกินหมักต้องคนเบิงหาหกพัน อืม